ไหนลองทำดิ ว้าว
หนึ่ง
เริ่มเอาเอาไหมเอาไหม
แม่
เนี่ยลองทำสิ
ยำ
เริ่มเอาใหม่สิ
ยำ
ครับเอาใหม่ ว้าว อีกอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ยำ
<laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่
ดี
ไหนเอาใหม่สิ
ยำ
เริ่ม
ปู
ฮะ
ปู
ไหนลองตั้งใหม่สิ
บัง
สินี่ลอง
บัง
ครับ
บัง
ฮะ
บัง
บอง
บัน
บอลเหรอ
แกนนี่
แซแซนดี้
นี่
ดี้
บ๊าป๊า
ป๊าป๊าเหรอไหนลองตั้งใหม่ให้ดูสิ
เย้ เย
เย่
้
อันนี้อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรลูก
อืม
เขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกว่าปุ่มกดบริหารกล้ามเนื้อ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ หืม ไหนลองต่อใหม่สิลองต่อใหม่สิ
ไม่ ไม่
<laughs>
ไม่ ไม่